สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแบบหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องมาแต่งหน้ากันนะ ต้องบอกก่อนว่า Apink comeback แล้วค่ะทุกคน คือแบบMV คือดีมากสวยมาก ใครยังไม่ได้ดู MV นะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ Apink นะคะ ชื่อเพลงว่า Dumhdurum อันนี้คืออ่านจากภาษาเกาหลีนะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าเพลงมันอ่านว่าอะไรดำดำดมดมหรืออะไรต่างๆนานาก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาแต่งหน้ากันก็คือแต่งหน้าลุคของอึนจีใน MV นะคะมันไม่ได้บอกว่าแต่งออกมาปุ๊บจะออกมาสวยแบบอึนจีอะไรอย่างนี้นะ คือก็แค่เป็น makeup look ลุคหนึ่งนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่าแต่งแบบนี้ปุ๊บจะหน้าเหมือนอึนจีก็ไม่ใช่ เฟิร์นอะไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ซึ่งตาอึนจีใน MV อะจะออกเป็นสีน้ำตาล ก็อาจจะไม่ได้ดู soft หรือว่าละมุนเท่ากับอึนจีนะ โอเค มาแต่งกันเลย
ตัวแรกที่เฟิร์นจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะของ The Same นะคะ เฟิร์นใช้เบอร์ 1.25 ค่ะ ก็จะทาไปที่ใต้ตานะคะ ข้างจมูกแล้วก็ขอบปากนะคะ แล้วก็รอยสิว รอยจุดด่างดำต่างๆที่อยากปกปิดนะ แล้วเฟิร์นก็จะใช้เป็นพัฟของ cushion นะคะในการเกลี่ย ต่อมานะคะเป็น lip concealer ค่ะของ The Same เหมือนกัน เฟิร์นจะชอบใช้ lip concealer ที่มีเนื้อสีค่อนข้างที่จะเข้มนิดนึงหรือว่าออกเหลืองนะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นจะใช้ cushion ค่ะของจองเซมุนนะคะ เฟิร์นใช้เป็นรุ่น Semi Matte นะคะ สี light ค่ะ เซตแป้งนะคะเฟิร์นจะใช้ของ Eglips ค่ะ เบอร์ 21 จะใช้แป้งในการลงนะคะ ลงบางๆพอให้ยังคงความ glow ของ cushion อยู่นะ ก็จะใช้พัฟลงบริเวณที่อยากจะคุมความมันเป็นพิเศษนะคะ ใต้ตาแล้วก็ข้างจมูกค่ะ แต่งตากันนะคะ เป็น blush ของ The Same นะคะ เบอร์ YE01 ค่ะ ทั้งตาเลยนะ palette ของ Urban Decay นะคะ สีนี้เลย แล้วก็ลงย้ำไปเลยค่ะ blush ของ The Same เหมือนเดิมนะคะ เป็นเบอร์ OR02 ค่ะ เสร็จแล้วเฟิร์นจะใช้สีส้มนะคะ ใน palette ของ Happy Sunday Jelly Candy Lovely Blush ค่ะ เป็นสีส้มจี๊ดนะคะ ก็ลงบริเวณขอบๆสีส้มที่ลงไปเมื่อกี้ ให้มันเข้มขึ้นนะคะ Inliner นะคะเฟิร์นใช้ของ Eglips ค่ะ เบอร์ S2 เขียนแค่ข้างในนะคะ แล้วก็ลากออกมาเป็นหางยาวๆ ข้างนอกนิดนึงบางๆนะคะ เขียนคิ้วกันนะคะ ของ Holika Holika นะคะ Wonder Drawing 24 Hour Auto Eyebrow ค่ะ เบอร์ 02 ค่ะ พยายามไม่เขียนหนามากนะคะ เขียนตามรูปคิ้วของเราเองเลย เสร็จแล้วดัดขนตาค่ะ แล้วก็ใช้แปรงให้ขนตาเรียงเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นมาสคาร่านะคะเฟิร์นใช้ของ Eclipse ค่ะ ทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็จะใช้แหนบในการรวบโคนขนตาให้มันรวมกันให้มาชิดกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ palette ของ Clio นะคะ ออกส้มๆ ชมพูชมพูนิดนึงลงใต้ตานะคะ ลงไปทั้งตาเลยบางๆ brush Eclipse นะคะ ปัดๆไปนะคะ เหลือบริเวณโหนกแก้มไว้ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะใช้ brush ของ The Same นะคะ เบอร์ YE01 ปัดบริเวณโหนกแก้มค่ะ เสร็จแล้วมา shading กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ Palipella นะคะ ที่เฟิร์นใช้เป็นเบอร์1ค่ะ Almond Brow นะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นจะใช้เป็นตัว Chocolate Bar ของ Happy Sunday นะคะ ลงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะเฟิร์นมันอ่อนไปนิดนึง ส่วนลิปนะคะเฟิร์นจะใช้ทั้งหมด 3 สี ตัวแรกที่เฟิร์นจะใช้เป็นของ Eclipse นะคะ เป็นรุ่นสลางเฮซูค่ะ เบอร์ 02 ลงบางๆนะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นจะใช้เป็น Peach C นะคะ เบอร์ 02 ตัวนี้มันจะออกพีชพีส้มๆนิดนึงนะคะ ตัวต่อมาที่เฟิร์นใช้เป็นของ Happy Sunday นะคะ สี Milky Pinky ค่ะ แตะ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 เบาๆนะคะ เพราะว่าสีมันชมพูชมพูมากๆ เฟิร์นลืมความ glitter เฟิร์นใช้เป็น palette ของ Clio เหมือนเดิมนะคะ ลงไปบริเวณหัวตาของ BBIA นะคะ เบอร์ 01 ค่ะ
ขออนุญาตปล่อยผมดีกว่า มันก็สนุกดีนะ ได้แต่งหน้าอะไรที่แบบว่าไม่เคยแต่ง ใช้สีอะไรที่ไม่เคยใช้ คือจริงๆเราอยากแต่งของโชลงแล้วก็ของฮายองอีก แต่ว่า พบเยอะเหลือเกินนะคะ ก็เลยต้องดูอีกทีว่าเราจะแต่งหรือว่าจะไม่แต่งนะกำลังดูอยู่ ก็อย่าลืมไปดู MV ของ Apink กันด้วยนะคะ เพลงดีท่าเต้นสวยมาก คือปังทุกนาง ดีนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย